กับผม ร้อยตรีภานุวัฒน์ ไม้ทองงาม หรือชื่อเดิมว่า สัน เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี เรียนหนังสือจบป สี่ ที่ จังหวัดกาญจนบุรี พอจบป สี่ เข้ามาอยู่กับ เป็นลูกศิษย์บ้าน ครูรวมพรหมบุรีที่จังหวัดราชบุรี กับผม ไม่ได้มาฐานะเป็นลูกศิษย์ มาฐานะเป็นลูกคนหนึ่ง ซึ่งคุณพ่อฝากให้เรียก ว่าครูรวม เรียกว่าคุณพ่อตั้งแต่ ครั้งแรกและคำแรกที่เข้ามาก็เรียกคุณพ่อ ว่าคุณพ่อรวม เรียกคุณครูรวมว่าพ่อรวมดังนั้นถ้าผมเรียกว่าคุณพ่อคือหมายถึงครูรวม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุจบป สี่ ก็ประมาณ ไม่ถึงสิบขวบอะเก้าขวบ
เริ่มหัดปี่พาทย์แล้วใช่ไหมครับ
หัดมาตั้งแต่คุณพ่อผมเองครับหัดมาจากครูสดไม้ทองงามที่เป็นบิดาของผม แล้วก็ ตีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตามพระแท่นดงรังนะแต่ก็ได้แต่ตังค์อะ อยู่มาจนกระทั่ง ครูรวมไปบรรเลงที่ศาลเจ้าพ่อพิชาวิชัยหัก ในปี ศูนย์แปด เห็นว่าผมสามารถที่จะมา เป็นนักดนตรีได้คนหนึ่งก็เลย ขอ ขอคุณพ่อมาอยู่ที่ราชบุรี คุณพ่อก็ให้ฐานะเป็นลูก ซึ่งขอย้อนประวัตินิดหนึ่งก็คือคุณพ่อผมก็เคยเป็นลูกศิษย์ สำนักเดียวกับครูรวมหรือคุณพ่อรวม ซึ่งอยู่บ้านทนายเลื่อนสมัยนั้นครูสุมประต่อเพลงมอญอยู่ที่บ้านทนายเลื่อน คุณพ่อก็เป็นเด็กในหนึ่งในในคนนั้นที่อยู่ครูรวม แต่คุณพ่อเป็นคนที่ อยู่ว่างไม่ได้อดทนอดทนเป็นคนบ้านนอกแล้วกลับไปบ้านนอกหากิน ลิลิเกมั่งพลาดเล่นบ้านนอกก็เลยกลับไปคนเดียวอยู่ที่นั่นมันอยู่กับเด็ก ก็เลยพอครูรวมเขาเลยก็เลยจำได้เลยฝากให้เป็นลูกคนหนึ่ง
ครับ เดี๋ยว
พ่อพ่อรวมมี ภรรยาสองคน คนแรกชื่อแม่เพื่อน พรหมบุรี มีบุตรด้วยกันหกคนที่ ที่มีชีวิตอยู่นะหกคนหมายถึงที่ราชบุรีแต่ที่เกิดกรุงเทพ เกิดที่บางบางโขแหลมไม่มีใครอยู่หรือคน ถือว่าเสียไปตั้งแต่ตอนนั้น อยู่ราชบุรีมีหกคนก็คือผู้หญิงสามผู้ชายสาม ผู้หญิงคนแรกก็คือคนโต พี่แอล หรือสุภา และคนที่สองก็พี่แอดหรือพี่รัตนา คนที่สามคือแม่งุน แล้วก็คนที่สี่ก็ ดาบตำรวจประเวศ แล้วก็คนที่ห้าก็คือครูเผ่า เผ่าพรหมบุรีทุกวันเนี้ย
อืม
แล้วก็คนน้องครูเผ่าคนก็คือต่อย ทั้งหมดหกคนที่มีชีวิตอยู่แล้วตอนตอนปัจจุบันนี้ก็เหลือไม่กี่คนแล้วครับ
ครับแล้วพอลูกศิษย์รุ่นที่รุ่นแรกที่พอจำได้ครับมีรุ่น
รุ่นแรกก็มีรุ่นที่มาบุกเบิกรุ่นแรกก็มี พี่เอก พี่อ้วน พี่พุ่ม อยู่รุ่นก่อนที่ผมจำได้นะแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีอีกแต่ผมก็จำไม่ได้เท่าที่จำได้เห็นได้เห็นแล้วก็อยู่ด้วยร่วมกันบรรเลงนั่นก็คือเนี่ย พุ่มเผยเผาเย็น ครูอ้วนหนูแก้วแล้วตาเอก ซึ่งเป็นคนหน้า แล้วก็ครูอ้วนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูเทที่อยู่แม่กองเอามาฝาก ส่วนครูพุ่มเป็นลูกศิษย์ของครูเป็นลูกครูเอียดซึ่งเป็นเพื่อนกันก็อยู่ด้วยมาตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นคนนาฏ คนนาฏวง พอรวมมา พี่อ้วนมาเป็นคนนาฏมือที่สองต่อจากพี่พุ่ม แต่คนแรกก็คือครูเอกแต่ว่า หนีทหารไปอยู่จังหวัดกาญก็เลยหายไปเลย แล้วก็ ที่อยู่นั่นก็มีหลายคนครับในสำนักนั่นน่ะ ผมจำได้นะ ถ้านึกๆไปดีๆก็ร่วมร้อย แต่ที่จำชื่อได้ก็ น่าจะมาตั้งห้าสิบกว่าคน แต่ก็จำนามคุณไม่ได้เลยก็ เยอะ ไปแต่กระดันนั่นแดงกันหมด
ครับ
สมัยที่ครูยงไป ไปเปิดวิกอยู่ที่กับ พระพรหมลม สมัยนั้นน่ะ พอจำคร่าวๆได้ว่าพระพรหมลมกับครูปัญญาไปพักอยู่ที่บ้าน แล้วก็สุดท้าย รุ่นที่ผมเรียนอยู่ก็เหลือมีผมกับครูชยะ ทางมีสีที่อยู่กรมเด่นทุกวันนี้ มีสองคนแล้วก็มาเพิ่มเป็นคนก็พ่อของโอ๊คชื่อประเวศแก้วอ่อน นั่นเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยสามคนเนี่ย แล้วก็ รุ่นพี่ๆก็มีครูวิมลเหมยเผาเย็น แล้วก็ ทองม้วน นักร้อง นอกนั้นก็ เด็กๆรุ่นๆหลังๆนี้เยอะมากที่ผมไม่อยู่ได้เยอะ เยอะจนจนแยกดนตรีได้หกวง ในคราวเดียวกันแยกได้หกวง แยกดนตรีปี่พาทย์มอญปี่พาทย์ไทยได้หกวง ผมจำได้สมัยนั้น
ครับแล้วถามนิดนึงอย่างอ่าครูรวมเนี่ยท่านได้ศึกษากับใครมาบ้างครับ
ครูรวมจริงๆแล้วศึกษากับ
ครูรวม
กับ บิดาท่านคือ หลวงพรหมบุรี อ่าคือปู่ท่านเป็นหลวงพรหมบุรี พ่อท่านชื่อในในในเรื่อง ปู่เรื่องนะ อ่าย่าแม่ท่านชื่อย่าตี้ ท่านเรียนจริงๆแล้วท่านเรียนจริงๆเรียนวัดวัดช่องลม เรียนกับหลวงพ่อปู่ห้อง จริงๆแล้วปู่ห้อง เป็นผู้ปู่ห้องกับปู่คืนเป็นผู้สอนเป็นพระสมัยนั้นวัดช่องลมท่านเรียนเครื่องวัดมาแต่ว่าหลวงปู่ได้ก็หาครูมาสอนให้เช่น ครูก้าย แล้วก็ ครูปีมอนก็คือ ครูสุ่มฮะ ครูสุ่มนนทเจริญนะครับ ครูสุ่มผมไม่ไม่ทราบว่าคนไหนนะใช่ไหม
คุณสมยนตรีเจริญนะครับ
อ่าเป็นคนมาสอนที่นั่นบ้านทนายเลื่อนนะแล้วเด็กมาเรียนกันเต็มหมดเลยเรียนทั้งรวมทั้งพ่อครูจยะด้วยฮะ พ่อครูจยะคือครูแย่งทำมีสีอยู่นั้นด้วยที่ที่พ่อเล่าให้ฟังแล้วหลวงปู่ก็จะมานั่งมานั่งคอยเอาเครื่องให้ แล้วก็เสร็จแล้วก็กินข้าววัด วัดช่องลมนะครับ แล้วก็พ่อก็เรียนหาครูพิเศษมาเรียนกับพ่อเนี่ยเออ อ่าพ่อรวมเนี่ยได้มาเรียนจริงๆเข้าไปอยู่ในวังบางบางโขแหลม ที่วังบางโขแหลม มาอยู่สมัยนั้นรุ่นนั้นก็มี พระนาถก็ครูเผือด รุ่นเดียวกัน ท่านอยู่นะแล้วท่านเข้ามาอยู่เข้ามาสำนักหลายๆสำนักก็เช่นบ้านเยอะปณีตท่านก็มาอยู่ตั้งจากเช่าหมดเลยฮะรู้ชื่อหมดทุกคน แล้วก็ ท่านเป็นลูกศิษย์คุณครูหลวงประดิษฐ์ ที่เป็นลูกศิษย์เต็มตัวเลยนะครูหลวงประดิษฐ์ แต่คุณพ่อท่านแปลกกว่าคนอื่นมาท่านเจนาถเพราะ คุณครูแยกท่านให้ไปอยู่กับหลวงชาญ เชิงระนาด ท่านก็เรียนกับหลวงชาญนะท่านจะนับถือสองคนเนี่ยคือ คุณครูหลวงประดิษฐ์หลวงชาญ แล้วท่านก็มาฝึก เพลงอะไรต่างๆกับ คนที่ท่านนับถือเหมือนพี่ก็คือครูพิมพ์นักนาถ เนี่ยครูรวมมีแค่นี้ที่ที่ผมจำชื่อได้แล้วก็เห็นหน้าก็คือครูครูพิมพ์นอกนั้นครูหลวงประดิษฐ์กับหลวงชาญผมรู้จักครับ แต่ว่าท่านพูดให้เสมอท่านพูดว่าครูท่านคือ ครูครูหลวงประดิษฐ์ แล้วก็มีรูปทุกวันนี้ แล้วก็ ถ้าท่านท่านพูดเสมอว่าถ้าระนาดต้องหลวงชาญเชิงระนาดท่านจะพูดแต่คำนี้แต่ท่านนับถือมากครับ แต่ไม่ได้เลยครับถ้าหลวงชาญเนี่ย พูดเชิงอะไรแม้แต่ว่าน้องชายก็ชื่อชาญแกก็ชื่อชาญยุทธน้องชายแกเนี่ย ใครเรียกไอ้ชาญไม่ได้นะพูดง่ายๆเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเรียกชาญเขาเป็นตำรวจเป็นตรงนี้ครับผมไม่รู้ความหมายแต่มารู้ทีหลังว่าครูท่านชื่อหลวงชาญ ก็เลยเข้าใจ ท่านท่านรักหลวงชาญมาก ท่านพูดไว้ทุกวันเนี่ย เขาบอกข้าก็ไม่เคยแพ้ใครเพราะนี่แหละ ข้าเป็นศิษย์มีอาจารย์นี่แหละพูดกันเนี่ย แล้วก็ท่านก็ไม่ได้เชิงเชิงมาพูดอย่างเงี้ยสอนเด็กแบบว่า อันไหนที่ท่านไม่รู้ ที่ไม่นั่นท่านก็หาครูเช่นครูพิมพ์แล้วก็น่าจับมือหน้าผ้าจับอะไรไหว้ครูตลอด อ่าส่งให้มาเรียนระนาดก็ส่งผมชัยยะมาเรียนกับครูยงเกตคงที่ เทศบาลหรือกทมที่เสาชิงช้า อย่างนี้เลยฮะแล้วก็ ครูคนไหนที่นั่นนั่น ท่านเอาส่งมาหมดนะฮะ แล้วก็ ท่านเป็นคนมีเมตตา ท่านเมตตานะแล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ท่านไม่ใช่คนรวย เดิมทีท่านเป็นเจ้าของแม่คุณแม่ท่านเป็นเจ้าของโรงสีที่วัดเขาวัง แต่ถูกโกง พูดได้แต่ว่าถูกโกงฟ้องแล้วแพ้ ท่านก็เลยอยู่อย่างสมถะ เป็นนักดนตรีที่หากินด้วยดนตรีจริงๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไรแต่ว่าท่านมีจิตใจเมตตา ผมกล้าพูดตรงนี้เลยฮะเด็กที่ไปเรียนทุกรุ่น ว่าห้ามเอาข้าวสารห้ามอะไรมาทางนั้น ให้อยู่อย่างลูกเนี่ยกินข้าวอยู่หม้อเดียวกันนี่ทุกคน ท่านไม่ต้องออกอะไรมาเลยใครเอามาท่านโกรธ แต่ต้องแอบมาเวลาไหว้ครูก็แอบเอาข้าวสารมั่งเอาอะไรมา มาแบบนี้ลักษณะรู้สึกที่คนที่มี มีปูปลาทะเลก็เอาเครื่องทะเลมาให้เนี่ย ท่านเป็นคนที่แบบ ไม่เคยเรียกร้องจากลูกศิษย์สักคน เรียนเหมือนกับลูกแล้วแล้วก็ ปกครองเหมือนกับ พ่อปกครองลูกคนหนึ่งเลยทุกคนเรียกพ่อด้วยความจิตใจทุกคน เรียกพ่อลุงผมส่วนใหญ่เรียกพ่อหมดฮะ ไม่มีใครเรียกลุงหรืออาหรือให้เห็นเลย ทุกคนเรียกชยะก็เรียกพ่อซึ่งพ่อพ่อชยะก็เป็นเพื่อนกัน อ่ามีพี่พุ่มคนเดียวที่เรียกน้า น้ารวมแต่ว่านอกนั้นเรียกพ่อหมดฮะ แล้วก็ ท่าน ท่านสอน สอนทั้งหมดนะท่านก็พูดคำขวัญท่านอยู่คำหลายๆคำท่านสอนให้จะยึดถือของเป็นหลัก ของเป็นหลัก แล้วก็ถ้าต่อระนาดก็จะต่อทะแยให้กับลูกๆหลานทุกคนต่อทะแย มู่ลงก็ต่อให้เป็นบางคน แต่ทะแยเนี่ยท่านบอกว่า พวกกลอนพวกเชิงพวกต่างๆพวก คือทะแยทั้งหมดทั้งเพลงเถาเพลงเรื่องเนี่ยอยู่ในเรื่องทะแยทั้งหมด ท่านพูดคำนี้นะสรุป แล้วก็ได้ทะแยก็เหมือนกับ ท่านก็พูดอีกคำหนึ่งว่าก็เหมือนนี่แหละคนใช้ไม่เป็นก็ใช้ไม่ได้ ท่านพูดลักษณะนี้นะ คนใช้เป็นก็ดีไป ต่อทะแย ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ อันหนึ่ง ที่พ่อต้องต่อทุกคนเลยนะ ที่แยกสำนักมาแล้วต้องไปตอบที่อื่นเป็นข้าราชการน่ะ พ่อจะต่อพระยาโศกของให้ทุกคน ทุกคนได้จะได้ทางเดียวกันหมดแล้วก็ ทุกคนจะเป็นข้าราชการหมดทุกคนเลยที่ต่อที่สอบว่า ไม่ว่าใครอะที่ต่อพี่ศพเป็นที่เป็นข้าราชการหมดทุกคนเลยครับ อืมก็แปลก อันนี้อันนี้ผมแปลกผมคิดคิดจนทุกวันเนี้ย แล้วก็อันหนึ่งที่มีพระคุณกับพวกลูกลูกหลานๆที่คำว่าพ่อลูกศิษย์ทุกคนเนี่ย ทุกคนได้เป็นข้าราชการได้มีอาชีพตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาทุกวันนี้ก็เพราะท่านที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย เลี้ยงยังปกครองกันมาด้วยกันแบบ พ่อปกครองลูกจริงๆแม้แต่ความหมายที่ท่านพระโมโหเต็มที่ท่านก็ไม่ไม่เคยไม่เคยเคยว่าลูกศิษย์ ในงานนะแต่กลับมาบ้านมานั่งทานข้าวเริ่มเลย แล้วก็ใครเคยทานข้าวสองจานก็ต้องทานให้ให้เสร็จด้วยแต่ยุบไม่ได้เพราะว่า
อืม
ฟังท่านบ่นท่าน กล่าว ผมสรุปเลยว่าท่าน เป็น เหมือนกับครูผู้ มีแต่ให้อย่างเดียวนะเพราะว่า จิตที่ผมอยู่นะผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้เยอะมากเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ ที่อยู่จำชื่อเล่นๆได้เนี่ยก็ร่วมร้อยคนนะฮะ ทุกวันเนี่ยแต่ว่า จริงๆแล้วก็แยกกันแยกย้ายกันไปหมดแล้วไม่มีใครอยู่เลย ท่านที่รู้จักได้คือเป็นคนละนาด แต่เวลาต่อลูกศิษย์ ต่อคล้อง
อืม
ต่อพ้องเล็ก ต่อทุ้มต่อได้หมดทุกชิ้น แต่ท่านก็บอกยึดถืออันหนึ่งอันหนึ่งที่ท่านพูดว่า ถ้าไม่ได้คล้อง เครื่องมืออื่นก็จะจะจะไม่ค่อยดีเพราะว่า ท่านยึดถือว่าคล้อง แล้วก็ ท่านชอบพูดคำว่า ใครที่ตีเกินเลยท่านจะบอกว่าลดความเก่งลงมาสักหน่อย นี่คำบั่นท่านเลยนะ
อืม
เองลดความเก่งความเก่งลงมาสักหน่อย ขอเรียนให้เป็น ความเป็นความหมายในความหมายของท่านก็คือ รับเป็น ทอดเป็น ไม่เสียงดังไม่กบเสียงร้องอะไรเงี้ยลักษณะนั้นความหมายก็คือ ไม่ไม่ขยี้เพลงเฉพาะที่เพลงกำลังโศกเศร้า ลักษณะท่านสอนทุกอย่าง แต่ยึดถือของเป็นหลัก แต่ท่านเตียนาถ จนได้รับฉายาว่า ระนาดน้ำผึ้งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง อันนี้
คือระนาดหวานใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเพราะนะฮะเพราะมากเลยกรเกินเพราะมากกรไม่ต้องพูดนะกรเพราะ
อืม
กร เป็นที่ยอมรับเป็นที่ยอมรับของนักดนตรีนะครับ พระรวมเนี่ย เป็นผู้ยอมรับที่นักดนตรีทุกสายเนี่ยแม้ที่ผมผม เติบโตมาตอนที่ผมหัดปี่พาทย์ใหม่ผมก็ตีฉิ่งอยู่นะท่านจเตียนาถตับทั้งคืน อ่านั่งกระบาดผมมากบางรอยที่ผมยินเป็นประจำนะครับ รุ่นท่านก็มีที่ผมเห็นที่จำได้ก็คือ อาเอื้อม ซึ่งเป็นพ่อเป็นปู่ของเอื้อยทุกวันเนี้ย เนี่ยอาเอื้อมเนี่ยนะ แล้วก็พ่อแย่งทางวิถีเป็นพ่อของคุณยะเนี่ย ทุกวัน ผมที่ผมเจอมานะผมที่คอยบอกชิงบอกอะไรที่ผมตีนะ รุ่นท่านเนี่ยท่านตีนะแหละผมตีชิง รับมา
แล้วก็อ่าอย่างถามประวัติการประชันของวงครูหลวงเนี่ย อ่ามีครั้งไหนที่อ่ายกตัวอย่างขอสักสองครั้งนะครับ งานใหญ่ๆฮะที่ไป
งานที่ใหญ่ที่อย่างอย่างโรงละครแห่งชาติก็ ประชันกับวงครูไพฑูรย์ จันนาถ
อืม
ครั้งครั้งใหญ่เลยนะซึ่ง ครูยง เป็นคนปรับเพลงให้ ใหญ่ๆเลยนะแล้วก็ตัวอันนี้ก็หมายถึงลูกศิษย์แล้วตัวท่านเองก็บรรเลงงานที่โรงละครก็ครั้งใหญ่สุดก็ ที่มีเสด็จด้วยนะก็คือ ผมก็จำได้นะที่มีครูสมัน ครู ครูราชบุรีมีครู ที่อยู่ทางนครปฐม แล้วก็ ครูร้องอะไรต่างๆมารวมกันหมดทั้งประเทศไทยอ่ะ นะครูรวมก็แต่ครูรวมตีคล้องนะ
อย่างงานลงละครนี่ทางทางฝั่งครูไพฑูรย์ใครตีระนาดฮะ
เออ เอ่อทยะครับ
วงอ๋อครูชยะตีฝั่งนี้แล้วฝั่งครูครู
เอ้ฝั่งครูไพฑูรย์ก็ผมจำอยู่พระมงกุฎแต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าทักตีตีทุ้ม บ้านครูไพฑูรย์ทั้งหมดแต่ฝั่งฝั่งของบ้านครูรวมเนี่ยชัยยะ
อืม
ตีระนาถ พุ่มเบาปี คนทุ้มดิ้นดิ้นหรือประมวล คนสิงห์ตีทุ้ม คนคล้องก็เรืองเดชสังจ้วย คนของเล็กก็วินัย วินัยอยู่ยั่งยืนน้องตองม้วนนะคนตองม้วนร้อง สายนั้น ที่จำได้นะที่โรงละครนะ แล้วก็ที่ไปทันกัน ที่วัดโชติการามนั่นใหญ่มากเลย ไปทันกับ แม่น้ำแม่กลองด้วยกัน ประชันพวกนั้นนักดนตรีไปอยู่แถวนั้นรวมๆครึ่ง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 กรุงเทพทั้งหมดอ่ะรวมๆหมดนะฮะ ไปรวมอยู่ตรงนั้นนะ ที่ใหญ่มากเลยตอนนั้นก็คือที่ผมเห็นว่ามันใหญ่จริงๆอ่ะ ก็มีวงวงวงครูรวมก็มีครูพินิจฉายสุวรรณ ครูสุรเดชกินเปี่ยม ที่ไปตีนะ แล้วก็คนปีก็ครูกาหลงครูชนะ ครูมนเทียนครูสมนึก สมนึกอะไรบุญจำเริญ บอกปี
อืม
แล้วก็คนร้องก็ประหลัดร้อย แล้วก็คุณแม่กัญญาโลหิตานนท์ เป็นคนขับร้อง เครื่องหนังก็ ครูแพง หรือสมพงษ์โลหิตาจนกับ ครูสมพงษ์รุตพิจารณ์ เครื่องหนังที่เห็นนะนะนะของ แล้วก็ ครูมยงผู้กำกับวงอยู่ตรงอยู่ตรงระหว่าง มันน่าจะทุ้ม ใหญ่มากเลยงานนั้นครูยังเดี่ยว ทุ้มสองราง ครูเซอร์เดชกินเปี่ยมเดี่ยวทุ้มเดี่ยวหน้าสองรางนะ ครู ครูสมนึกเบาปี คือสมัยนั้น ผมมีโอกาสร่วมวงกันครูหนังมีพี่ พี่สมชายหรือพี่หมัดตีค้องริม ครูหยดตีค้องครูพี่ปั่นตีค้องหรือพี่เนียม สมัยนั้นนะนะเทียบกันกันนะ ก็นาดเหล็กก็พี่ปึ๊ดเจนาดเหล็ก ปึ๊ดโตสง่าเจนาดเหล็กหรือสุพจน์โตสง่า จำได้ แล้วก็ครูสมชายตีของริมอยู่กับอัน ครูชาตรีอบนวลตีฉาบล้อ ครูจยะตีกลับ ผมทำได้เลยนะสมัยนั้น ที่ทันพระโชนะคนร้องก็คือ ดนตรีร้องมาเสริมอีกสองคนก็คือ พระพรหมพิรม กับใบพจน์เพชรสุพรรณขึ้นมาร้องบนเวทีเลย ใหญ่มากนะ ประชัน ที่เห็นเนี่ยที่ผมจำได้ที่ที่ที่ยังจำได้และอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคือทั้งเนี้ย ทั้งสามอันเนี่ย
ครับแล้วก็ผลงานเพลงเดี่ยวที่ครูได้แต่งไว้ทางครูเองมีอะไรบ้างฮะที่ ที่
ก็
มีโดดเด่นที่
ที่ครูแต่งๆไว้นะเพลงเพลง เพลงเดียวสองชั้นกับชั้นเดียวทั้งหมดทั้งทุกเพลงอ่ะครูทำทั้งหมด แล้วก็สอนให้ลูกศิษย์เป็นคนทำ
อืม
เป็นเรียก by heart ได้ทำทำได้เองได้เองโดยเอาอัตราจังหวะเขามาบอกหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็ พ่อเป็นคนทำนั้นแหละอันเดียวเนี่ยแต่ ท่านจะแบบนี้ ปล่อยให้ทำมันก่อน แล้วก็อันไหนไม่ดีให้ก็แก้ให้เพลงสำเนียงนี้อย่างนั้นนี้ท่านควรแก้ให้ แต่ว่าส่วนใหญ่ท่านทำเอง ทั้งหมดอะแม้ เขมรราชบุรี เถาเนี่ยท่านยังแต่งเองเลย แล้วก็ครูบรรยงก็มาขอ เอาเพลงราชบุรีมาทำเป็นทางครูบรรยง เป็นราชบุรีนี่ ถอยกับพ่อรวมเนี่ยพ่อรวมก็หนึ่งอันแล้ว แล้วก็สอง แค่ดอกไม้ไก่พ่อรวมทำเถา นกจากพ่อรวมทำเถาไว้ แต่ว่า ตอนหลังมาพ่อครูรวมครูบุญยงเอามา มาแต่งเป็นเถาหมดเลย ขอขอคำว่าขอมาให้ทำครูรวมก็ยอมเพราะว่า รักครูยงมาก รักแม้ไม่รู้ติดก็ฝากไว้ที่ครูยงตลอด ครูบุญยงเกตคงเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งแขนขาของครูของพ่อเลยเป็นทุกอย่าง แล้วครูบุญยงก็รักรักพ่อรวมมากเรียกว่า พี่รวมแล้วก็จำคำพูดทุกวันนี้ก็ว่าครูรวม บุญคุณที่ข้าวก้อนเกลือเม็ด ข้าพเจ้าจะไม่ลืมเลยครูบุญยงพูดคำนี้ สอนลูกศิษย์ทุกอย่าง ครูรวมเหมือนกันน้องยงน้องยังคือเคยมากินข้าวหม้อดินที่บ้านนี่ แล้วก็รัก รักมากเคารพนับถือครูพิมพ์รักอนาถรักน้องบุญยงยังมากนี่คือครูรวม แล้วก็ครูยงยังก็รักครูรวมมากครูพิมพ์ก็รักครูรวมมากน้ำท่วมราชบุรีก็ถือกล้วยมั่งถืออะไรไปฝาก
อืม
ตลอด ที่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 ผมชีวิตที่ผมเห็นนะที่ผมเคยอยู่แล้วก็มีชีวิตอยู่แล้วก็ทุกวันเนี้ย ภาพนั้นยังตึงตาติดใจผมผมอยู่เลย เรียน สอนแล้วก็สอนหลายหลายอย่างว่า ให้รู้จัก เมตตาแล้วก็ ให้เคารพนับถือครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่พ่อรวมสอนว่าให้รับถือครูบาอาจารย์ แล้วก็ให้รู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อย อืมรู้จักครูบาอาจารย์แล้วก็
ตอนนี้อ่าลูกศิษย์รุ่นหลังเนี่ยที่ที่ แท้ๆเลยนี่เหลือกี่คนครับมี
ข้างหลังเนี่ยเหรอ
ครับตอนเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็มีรุ่นรุ่นออกมาก็มี รุ่นขุนแผน แผนที่อยู่ทหารบกนี่ แล้วก็ ไพศาลบุญเรืองซึ่งเป็นแฟนของของ จิ๋มอะจิ๋มชื่ออะไรเพชรนิมนต์บุญเรืองอ่านั่นนั่นลูกศิษย์
นักร้องอ่า
ที่อยู่ทุกวันเนี่ยนะแล้วก็ วินัยอยู่ยั่งยืนถนออยู่ยั่งยืนที่ว่าที่ว่าลูกศิษย์อยู่มาแม้ทั้งแมวหรือวาสนาเนี่ย ก็ที่บ้านติดหมดเลย ผม ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่าเด็กสมัยสมัยนี้ก็มีมีคนหนึ่งคือสันติ ที่อยู่ม.บุรพาเนี่ย นั่นก็ลูกศิษย์ ตัวผมเองก็ตอนนี้ก็ปีนี้ก็เจ็ดสิบสาม อายุเจ็ดสิบสามปี ก็ผม อยากจะฝาก เยาวชนทั้งหลาย ดนตรีทุกอันเนี่ย ดนตรีทุกทุกชิ้นทุกทุกอันทุกทุกเรื่องทุกทุก ทุกเพลงเนี่ย มีค่าเท่ากันหมดอะไม่ว่าจะเกิดใหม่เกิดเก่าเกิดตั้งหรือทำเป็นหลักสูตรหรือว่าจะทำเป็นบทเรียนหรือจะทำเป็นชั้นเป็นที่ดีหมดทุกอย่างทุกบ้านจะไปแบ่งกันเลยขอให้ถือว่าอันไหนที่ ดีที่ครูทำไว้ ก็ ถือว่าดีแล้วก็ อย่าลืมบุญคุณครู อย่าเห็นว่า คุณครูเนี่ยท่าน เรียน ความรู้ท่านไม่ได้เรียนสมัยสูงๆแบบเราว่าต้องเรียนไม่มีสมัยนั้นนะ คิดว่า ผมคิดว่านะปัญญาของท่านเนี่ย ด็อกเตอร์ก็สู้ไม่ได้นี่ผมพูดจากปากผมเลยนะด็อกเตอร์ก็สู้ไม่ได้ที่ผมพูดคำนี้หมายความว่าผมไม่ได้ว่าดูถูกด็อกเตอร์นะ หมายถึงปัญญาเปรียบเทียบ กับด็อกเตอร์ อ่าเท่ากับด็อกเตอร์ หรือจะสูงกว่าผมไม่รู้นะแต่ว่า ลึกซึ้ง เฉียบแหลมแล้วก็ คม แล้วก็ชัด ผมว่า พวกเราเนี่ยทุกคน ถ้า ให้พรให้เยาวชนว่าถ้าใครเคารพครูรักครูรักพ่อแม่ เจริญทุกคนครับ
โอเค ร้อยขอบคุณมากครับ